สวัสดีค่ะวันนี้เราก็พบกับเกม Burnout Paradise นะคะเอาเดี๋ยวก่อนนะคะ เปิดตัวไม่อลังการนะคะ เอาใหม่ วันนี้นะคะเราก็พบกับเกม Burnout Paradise โอ้ กูบ้าไปแล้วค่ะ โอ้ปะปะปะขับรถกันขับรถ โอ้โอ้ยหนักชิบเป่งเลยค่ะ ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนคันใหม่ โอ้โห เป็นคันใหม่แป๊บ ไม่ได้ไม่ได้ รถคันนี้ไม่เหมาะกับสาวน้อย <laughs> เอาคันนี้แล้วกัน ลงมาสิ โอเค นะ สีฟ้าฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งเอาเลย ไปรุ่น เนี่ยค่ะ เราก็จะเล่นแบบไร้จุดหมายนะคะ ขับไปร่อนไปร่อนมานะคะ โอ้โห ค่ะมือใหม่หัดขับค่ะ อืม เนาะนั่นนั่นนั่น movement ดี movement ดี movement ดีเฟอร์โอ้โหเราตัว โอ้โห โอ้โอ้โห พัง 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 movement นะคะ แล้วก็ จะเล่นไปแบบไร้สคริปต์นะคะ นี่ก็พออ๋อโอ้โอ้กระตุกกระตุกดีดีดีโอ้ดีลงดีดีอืม เล่นไปแบบไร้สคริปต์นะคะ ก็คือเปิดมาก็อัดเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก อ่า ก็จะไปหาสถานที่แข่งนะคะ โอ้โอ้ อือหืออืม ดูจากการขับแล้วไม่น่ารอดเกินครึ่งทางค่ะ เป็นคนที่แบบขับรถดีมาก มากจริงๆ โอ้โอ้โอ้ นี่ เบรกแบบคนหน้าตาดีอะไรแบบนี้ อ่ะ W พร้อมกับ S ไปเลย นะคะเราก็จะเริ่มแข่งกันไม่รู้มัน แข่งเป็นยังไงค่ะ
Race south to the Wildcats baseball stadium.
ตรงเส้นทาง แข่งขันไปทางใต้ โอ้โอ้ทางตรงนี่วะจัดไป ขอเปลี่ยนมุมแป๊บ โอ้โห กำ ทำไมพวกแกเร่งจังวะ จะเร็วกันไปไหน อย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็ว โอ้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 เขาวิ่งไปไหนกันวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแซงอย่าแซง อย่าแซง เฮ้ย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  โอ้โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยลุ้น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  ข้างเส้นชัยเส้นชัยข้างหน้า ไอ้ย่าเข้าแล้วโอ้โห ช่างเร้าใจเหลือเกิน เย้อันดับหนึ่ง <laughs> เย้ ติดใจติดใจ แข่งต่อดีคะรออะไร อ่ะ ตรงนี้ก็ โอ้โห ตรงนี้ก็มีแข่ง เราจะเรามาแข่งต่อเลยดีกว่า
Race west to Lone Stallion Ranch.
เมื่อกี้มันแค่เป็นการฟลุกเท่านั้นค่ะ ไปทางไหน <laughs> ประเด็นคือไปทางไหน กำค่ะ พวกนั้นเขารีบไปไหนอะ <laughs> เขารีบไปไหน เขาไม่รอเราบ้างเลยเหรอ อือหือ โอ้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  รอบ้างอะไรบ้าง เฮ้ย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 โอ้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  มาทางไหนวะเนี่ย เราเข้ามาได้ยังไง งงค่ะ ตาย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  หลงทางอีก กำค่ะ ผู้หญิงขับรถค่ะ อืม ต้องใช้สมาธิในการขับอย่างมากค่ะ เติมบูทไปป่ะเติมบูทเติมบูท เติมบูทอ่ะมาแล้วบูทมาแล้ว ไอ อือหือ อือหือ ชนอย่างจัง ปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะเนาะ ปล่อยเขาไปเถอะ ดิฉันถอยจะไม่รู้จะถอยยังไงแล้วค่ะ โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดเลนผิดเลนผิดเลน ขึ้นแบบขึ้นขึ้นขึ้น เอา เย่เย่ เฮ้ยเส้นชัยอยู่ตรงหน้าเส้นชัยโอ้เข้าไปแล้วค่ะ โอ้โหเอ้ย โอ้ยลุ้นขนลุกเลย
The Montgomery G T twenty-four hundred is now on the streets of Paradise City.
เฮ้ย อะ
If you see it,
นี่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 
shut it down to add it to your car collection.
เรา ต้องตามทำลาย มันคันนี้เลย ค้นหาแบบ ไปตามทางนี่แหละเผื่อจะเจอมัน เราต้องกำจัดมันนะคะ เส้นทางขึ้นเขาเป็นเส้นทางอะไรที่แบบ มีความชำนาญมากค่ะ ชำนาญตรงไหนวะ อ่า มูฟเมนต์ดีอัพนะ ดิฟดิฟดิฟ ดิฟอะไรวะเนี่ย เราอาจจะเจอมันซิ่งอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องขับต่อไปค่ะ ดิฟค่ะ อืม ดิฟดิฟดิฟ น่าน่าน่า อันน่า เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม เฮ้ยเฮ้ย แล้วก่อนเมื่อกี้แวบแวบเมื่อกี้แวบแวบใช่หรือเปล่า ตามค่ะ รออะไร ให้ทายทันปะ คิดว่าไม่ ใช่หรือเปล่านะ นี่ไง นั่นไง ใช่ด้วย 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 ไอ้ยะ อืม <laughs> จะกำจัดเขาพังเอง <laughs> เจริญ เจริญเถอะ ตกลงได้ไหมเนี่ย เอ้า ไม่ได้ ต่อสิคะ รอด้วย รอด้วย รอฉันด้วยนะ รอด้วย โอ้ย อืม ขับต่อสิ ไม่ได้ โอ้ย ไม่ทันแน่เลยอะ ไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย โอ้โห ไปไม่เห็นฝุ่นแล้วค่ะ อ้าว ซะงั้น ใช่ไหม นั่นไง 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 มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น
The Montgomery G T twenty-four hundred has been delivered to your junkyard.
เย้ กำจัดได้แล้ ว อยากเอามาขับ จังยาจังยาอยู่ไหน ไปดูแผนที่กัน ไหนวะ นี่นี่นี่ นี่ ไปทางไหนอะ โอเค เราจะไปที่ เอ่อ โรงรถของเรานะคะ เพื่อที่จะเอาคันนั้นออกมาขับค่ะ จะ เราได้จากน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ ที่ชนไป อืม หลายรอบอยู่ <laughs> จะกำจัดเขา ดันกำจัดตัวเองเฉยเลย นี่ค่ะ เป็นสิ่งที่ ไม่คู่ควรกับผู้หญิงมากค่ะ กับการขับรถเนี่ย <laughs> ชนแหลก นี่ค่ะ จังหยาด จี ที สองพันสี่ร้อยเหรอ นี่ ทำ ทำไมสภาพมันยับเยินขนาดนี้วะเนี่ย เราต้องเอาไปซ่อมสินะ เอา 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 คันนี้เลย จัดไป โอ้ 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 ส่วนตรงดาวที่มันเป็นรูปดาวนะคะ เรา ก็เอาคันนี้ไปแข่งเพื่อที่จะได้ไอ้รุ่นนี้แหละ แต่ที่มัน มันจะอัปเกรดแล้วก็ดีมากกว่าเดิมนะคะ แบบเช่นเป็นรุ่นพิเศษ อันติเมต อะไรแบบนี้ ร้านซ่อมตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ขนาดแค่เบรกยังชนน่ะ ทำให้รู้เลยว่าการเบรกมันไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป
Now, I've been hanging around Paradise City a little while now, but even so, when I'm out in my car, I'm still seeing ramps and shortcut routes that I never spotted before. The more you drive,
ฟริง นี
the more you discover in Paradise.
่
D J Atomico,
อันน่ะ
right here for you.
สวยแล้วอะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อืม แน่นิ่งเลยค่ะ อ่ะ พูดต่อ สำหรับวันนี้นะคะ ก็แค่พอหอมปากหอมคอนิดนึง มีเวลาก็เข้ามา เอ่อ เข้ามาอัดเกม เข้ามา หาอะไรลงชาแนลหน่อย จะได้ มันจะได้ไม่ล้างเนาะ แล้วก็ สำหรับคนที่ติดตามนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามมานะคะ ก็อย่าเพิ่ง อันซับไปแล้วกัน ก็ <laughs> รอๆกันหน่อยนะ ความว่างมัน มัน มันแทบจะไม่มีเลยอะ <laughs> โอเคค่ะ นี่ก็ได้รถมาแล้ว <laughs> พอใจแล้ว สบายใจแล้ว <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ดิฟโชว์ ดิฟโชว์ อื้อหือ ไปดีกว่า